นะฮะ
อโลมา
เก้าสิบห้า
กินอาหารกินอะไร
ฮะ
อ้วนไปหมด
หกสิบสี่
หกสี่อีก
หกสามหกสี่เข้ามานี่อีกอะ
เออ
เจ็ดสิบปลายจะปัก
มามาทางนี้
เป็นสีอยู่กลาง
เชิญค่ะ
Happy birthday
Day to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
อ้าวป้าศรีอ้าวตรงนี้อ้าวหออวยพรป้าศรี
ค่ะ
เอาน้ำพริกมาจิ้มกับเนื้อย่างไหม
ยิ้มก่อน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 ค่อยอวยพรเดี๋ยวไม่สวย
ครับ อวยพรเลยครับ
อ่ามาแล้วแล้ว
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ
มาทางนี้
เนื่องจากป้าศรีเป็นอ่าป้านะคะ
ยักษ์
ผู้ทำอาหารให้กับคณะครูแล้วก็นักเรียนนะคะ เป็นเหมือนคุณแม่ เป็นเหมือนคุณป้า เป็นเหมือนญาตินะคะผู้อาวุโสที่พวกเราทุกคน
เข้ามาเลยครับ
เคารพนับถือป้าศรีมากๆนะคะ ในวันนี้ก็ครบ
สามสิบ
สามสิบนะคะ
ขอซูมหน้าคนสามสิบนะครับ
อันนี้แกล้งค่ะ
อันนี้ อันนี้ตอบเลยหรือตอบจริงสามสิบนี่
หกสิบสี่แล้วค่ะ
หกสิบสี่ปีนะคะ
หกสี่ครับงวดนี้หกสี่ครับ
ขออนุญาตนะคะอำนวยอวยพรนะคะ ให้ป้าศรีนะคะ มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะทั้งกายใจนะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญขอให้อ่าคุณพระคุ้มครองอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ป้าศรีเคารพนับถืออยู่นะคะ ให้ดลบันดาลทุกสิ่งอย่างนะคะ ให้ป้าศรีประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังเอาไว้นะคะ สุขภาพแข็งแรงไปแล้วนะคะ บอกไปแล้ว
เข่าบอกงี้
ห้ามเจ็บหัวเข่าห้ามห้ามเจ็บหัว ห้ามหยุดห้ามลาพวกเราจะไม่มีอาหารอร่อยๆกินนะคะ
ห้ามจมเพื่อละออน
ถูกหวยวันที่หนึ่ง
เออ
สา
Happy birthday
โอ้ย
พรทุกประการคุ้มครองทุกๆคนด้วย
สาธุครับ
จ้างกับตะวันนะเอ๋คนห้าสิบบาท
ได้ถ่ายรูปแล้วอ่ะ
เอามาถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปกัน
มาถ่ายรูปก่อนเอาขนมมาด้วย
อ๋อ.